I'm right outside the facility, in pursuit of Annette. If it's not on her, it must be in the nest. Once it's in hand, I'll call for extraction.
สวัสดีครับ onesixthscale วันนี้นะครับผม นี่ฮะ อย่างที่ทุกคนเห็นกันนะครับ Resident Evil 2 นะครับ ดูสิว่าคราวนี้จะเป็น character ตัวไหนนะครับผม Ada Wong ผู้นี้นี่เองนะฮะ จะเป็น Resident Evil 2 เวอร์ชันรีเมคนะครับผม แค่กล่องแม่งก็โคตรงามนะฮะ เนี่ยฮะ จะเป็น Capcom นะครับ ลิขสิทธิ์ Capcom นะครับผม กับ NAUTS นะครับ NAUTS ผลิตโดย DAMTOYS นะครับ เป็น3ค่ายร่วมกันนะครับผม โอ้โห เป็นของเป็นแบบว่าลิขสิทธิ์แท้นะครับ อลังการมากนะครับ เนี่ยครับ ผมชอบมากตรงเนี้ย มันบอกว่า ไม่เหมาะสำหรับเด็กอายุต่ำกว่า3ปี product นี้ไม่ใช่ของเล่นนะครับ เป็นของสะสมนะฮะ ถ้าใครมาบอกว่าโตป่านนี้เก็บของเล่นเนี่ย ไปเอานี่ไปสวนได้เลยครับว่ามันไม่ใช่ของเล่นนะ นี่ครับผม กล่องสวยงามนะครับ ข้างในครับเป็นกล่องแบบ Windows นะครับ ก็จะมี รูปเอด้าอีกตอนที่ยังใส่เสื้อโค้ทอยู่นะครับ ตอนแรกนะฮะ ทางซ้ายก็จะเป็นพวกทีมงานที่ทำ ไม่อยากแกะเลยอะ มันแค่อยู่ในแพ็คมันก็ดูดีแล้วอะ แต่ไม่ได้ครับ ซื้อมาแล้วนะครับ ราคาก็โคตรพ่อโคตรแม่แพงนะครับ เกือบหมื่นนะครับกล่องเนี้ย ดูซิว่าข้างในเนี่ยจะคุ้มค่าคุ้มราคาหรือเปล่านะครับ คือผมอะเคย รีวิวลงไปแล้วตัวหนึ่งนะครับ ผมจากลายนี้ครับ ลาย Resident Evil 2 ของ DAMTOYS นะจะมี Claire Redfield นะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ตรง description นะ ไปดูกันได้นะ จริงๆมันออกมา อันนี้เป็นตัวที่5นะ เพราะว่า Claire กับ Leon ที่ออกมา มันออกมา2แบบครับ เป็นชุดปกติกับชุด alternate นะฮะ แล้วก็จะมีฮังด้วยนะครับ แต่ว่าฮังอ่ะ มันเหมือนกับว่ามันไม่ได้ลิขสิทธิ์นะฮะ มันจะใช้ชื่อเป็น Grim Reaper แทนนะครับผม แต่ว่า มันก็น่าจะลายเดียวกันนั่นแหละ เพราะดูจากของทงของแถมเนี่ย <laughs> เหมือนกันเด๊ะ โอเค อันนี้ข้างในกล่องนะครับ อันนี้จะเป็น backdrop นะครับ เอามา ใช้เป็น prop ถ่ายรูปได้นะฮะ เนี่ยเป็นสถานีตำรวจนะฮะ ไอ้ตรงลานจอดรถที่มันเป็น ชัตเตอร์มาปิดนะครับ โอเคมาดูตัวฟิกเกอร์กันดีกว่านะครับ โอ้โหหนักนะเนี่ย อ๋อโอเคมันเป็นไอ้นี่ครับ รอบนี้มันใช้เป็น body ซิลิโคนเหมือนพวกไฟเส้นเลยนะครับ คือมันจะไม่มีรอยต่อไม่มี จุดหมุนอะไรเลยฮะเนี่ยมันจะเป็น seamless เลยนะ ข้อดีคือมันจะสวยครับมันเหมือนคนจริงมันไม่มีข้อต่อแต่ข้อเสียคือเก่าๆไปมันจะปริได้นะฮะ เนี่ยฮะ ตรงพวกข้อพับข้อต่อเนี่ยถ้าทิ้งไว้นานมันจะปรินะฮะเวลามันเก่าเนี่ย ต้องเล่นระวังระวังนิดนึงนะครับ feeling มันเหมือนไฟเส้นจริงนะเนี่ย หรือมันไปเอา body เข้ามาใช้เลยก็ไม่รู้นะ แต่ body รุ่นอะไรไม่แน่ใจนะฮะ ส่วนหน้าเนี่ย ผมว่าปั้นมันโอเคนะแต่ว่าการแต่งหน้ายังดูแปลกๆแฮะ เพื่อนๆคิดว่าไงฮะ ยังไม่สวยมากนะ ให้สัก7 เต็ม 10แล้วกันนะการแต่งหน้า แล้วก็เนี่ยครับ ความที่มันเป็นผ้าใช่ไหมฮะเนี่ยถ้าเราพับอย่างเงี้ยเราจัดท่าเล่นแล้วถ่ายรูปเสร็จเรารีบพับเก็บไปยืนตรงนะไม่งั้นผ้ามันจะยืดนะฮะถ้าเราคลิกค้างท่ามันเอาไว้ครับแล้วมันจะย่นนะฮะ นมนุ่มนะครับผมบีบได้นะฮะ เนื่องจากเป็นซิลิโคนนะครับมันก็เลยนุ่ม โอเค ผ่านไป ไปดูของ พวกอ c เซสซอรี่ต่างๆดีกว่านะครับอันนี้จะเป็น มันเป็นผมฮะ ผมเดานะว่ามันเป็นผมที่เอาไว้สำหรับเปลี่ยนเวลาจะใส่แว่นนะครับเพราะผมมันเป็นผมแข็ง อันนี้ซองปืนนะ คือพอมันเป็นผมแข็งเนี่ยมันจะไม่สอดแว่นเข้าไปไม่ได้ครับมันเลยต้องมีผมแบบที่มีร่องสำหรับสอดขาแว่นเอาไว้ให้เปลี่ยนนะฮะ นี้เป็น มันจะเป็น choker นะที่เป็นคล้ายๆปลอกคอที่เขาใส่ครับ แล้วก็ อันนี้เป็นนาฬิกาข้อมือนะแต่มันไม่มีว่ะ มันไม่มีหน้าปัด เดี๋ยวในเกมเป็นอย่างนี้นะผมจำไม่ได้นะ หรือหน้าปัดมันมีแต่มันหลุดหายในกล่องก็ไม่รู้ อันนี้จะเป็นไอ้ wristband key card นะครับผมที่มันเอาไว้เปิดประตูในเกมนะฮะที่จะเป็นมันต้องคอยเปลี่ยนสีไปเรื่อยตามเลเวลของประตูฮะอันนี้เป็น เลเวลสีเขียวนะฮะ อันนี้เป็นกำไลข้อมือนะฮะ แล้วก็ มือสำรองให้มานะครับผม อันนี้จะเป็นมือที่เป็นใส่ถุงเป็นถุงมือ ถ้าใครที่จะใช้ เลือกแต่งตัวเป็นเวอร์ชั่นตอนที่เปิดตัวนะครับ ที่เป็นชุดเสื้อโค้ทนะครับ เขาก็จะใส่ถุงมือมาก่อนนะ ให้มา ก็จะมีมือที่เอาไว้ถือปืน มือที่เอาไว้โชว์ บัตร FBI นะฮะ แล้วก็มือรีแลกซ์ธรรมดานะฮะ เลือกได้นะครับ แล้วนี่ก็จะเป็นมือเปล่านะฮะ มือถือปืน แล้วก็มือที่ไว้ประคองปืนนะฮะ หมดแล้วนะครับ มาดูฐานที่2กันดีกว่านะครับ อันแรกก็เลยก็จะเป็นเสื้อโค้ทนะครับ ไอ้ตรงสายรัดเนี่ยเป็นตีนตุ๊กแกฮะ ดีว่ะไม่ต้องมาคอยร้อยนะ ตัดเย็บมาเป๊ะมากนะครับเนี่ย แล้วก็มีกระดุม เป็นกระดุมใช้ได้จริงๆนะฮะ สวยงามนะครับเสื้อโค้ท แล้วต่อไปอันนี้ก็เป็นแว่นกันแดดนะครับ ถ้าใครอยากใส่แว่นอันนี้ครับ ต้องเปลี่ยนผมตรงด้านหน้านะครับ เพื่อให้มันมีร่องสำหรับสอดขาแว่นนะ เพราะเนื่องจากผมมันเป็นผมสั้นนะครับ ไม่ใช่ผมเส้นนะ อันนี้แถมมาทุกกล่องเลยนะครับ ก็คือระเบิดแสงนะฮะ อันนี้ก็เป็นผ้าพันคอนะครับ ใส่กับเสื้อโค้ท ไม่ต้องม้วนเองนะครับ ผมเขาเย็บมาให้เป็นทรงนี้นะครับ พร้อมสอดนะฮะ ดีใจน้ำตาจะไหลครับ เพราะม้วนที่ไรแม่งเละทุกทีนะฮะ มีที่เด็ดเลยครับผม เครื่องพิมพ์ดีที่เอาไว้เซฟนะครับเนี่ย แถมมาให้ด้วยนะฮะ Lexington โอ้โห detail กริบๆเลยครับเนี่ย มีความเก่าแล้วทำลงสีเป็นแบบมีรอยถลอกเป็นเหล็กๆนะฮะ ใช้ผ่านการใช้งานมา ขนาดแป้นพิมพ์ยังมีตัวหนังสือเลยครับเนี่ย โอ้โห อันนี้สุดจริงครับอันนี้ ไม่มีพิมพ์ดีดเนี่ยเราก็จะเซฟไม่ได้ครับ เพราะว่ามันเอาไว้เซฟนะเนี่ย แล้วถ้าจะเซฟก็ต้องมีอันนี้ครับนี่หมึกพิมพ์นะครับ Ink Ribbon for Typewriter Royal Type มีหมึกให้ด้วย1อันนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นไอ้ปืนแฮกนะฮะ ที่แม่งแฮกพัดลม แฮกสายไฟ สแกนนู่นนี่นั่นนะ โคตรเวอร์วังครับ แม่งเทคโนโลยียุค 90 นะทำได้ขนาดนี้นะฮะ ใครจำกันได้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นปืนพกนะฮะ ซึ่งในเกมเนี่ยมันจะใช้ชื่อว่า Bloom โอ๊ยหล่น โทษครับ ในเกมเนี่ยมันจะใช้ชื่อว่า Bloom HC นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นการเลี่ยงลิขสิทธิ์นะครับ ปืนจริงๆเนี่ยมันจะมาจากปืน Mauser HSC นะครับ ของเยอรมันนะ สไลด์นะครับ โอ้โห แม่งลูกเล่นมาครบเหมือนกันเนี่ย เลื่อนสไลด์เห็นกระสุน มีแมกกาซีนถอดได้นะ ใช้กระสุน .38 มั้งอันเนี้ย ถ้าไม่ผิดนะ อันเล็กๆ ตั้งแต่ยุคสงครามโลกครับ ทำไมเอด้ามันใช้ปืนโบราณยังวะ เล็กกระจิ๋วหลิวนะ กระสุนนะครับ แถมมาเหมือนกับพวกลีออนกับแคลร์นะครับผม ซึ่งเป็นกระสุน 9 มิลลิเมตรนะครับ จริงๆแล้วมันจะใส่ในปืน <laughs> ของเอด้าไม่ได้นะครับ ไม่รู้จะแถมมาทำไมนะ อันนี้เป็นตา FBI ปลอมนะครับ ที่เอด้าเขาไปใช้แบบว่าภารกิจแบบ Undercover ของ Umbrella ครับ แม่ง detail แม่งกิบกิบ ผมว่ากล่องนี้มันเจ๋งที่ของแถมว่ะ คือไอซีรีส์ Resident Evil ของ DAMTOYS เนี่ยของแถมมันเยอะอยู่แล้วนะฮะ แต่ว่ามันก็ฟินทุกครั้งที่ได้เล่นนะ กล่องสุดท้ายนี้จะเป็นฐานนะครับ ก็จะมีชื่อแปะนะฮะเนี่ย Ada Wong นะครับ ฐานก็ไม่มีอะไรครับ เป็นฐานเรียบๆ ฐานหนีบไข่ฮะ อ๋อ ที่ใต้กล่องฐานมันจะมีขาตั้งของ backdrop นะครับ แต่ว่าผมขอไม่แกะแล้วกันนะ ขี้เกียจเอา backdrop มาถ่าย ไม่ใช่หรอกเวลาขายต่อแล้วมันราคาตกอะเพราะของมันแกะแล้วอะ <laughs> แต่คิดว่าไม่ขายนะตัวนี้ชอบอยู่ โอเค ก็ประมาณนี้ฮะ โดยรวมก็ประทับใจครับผม ของแถมโอเค detail โอเคนะฮะ แต่งหน้าอาจจะขาดไปนิดนึงนะฮะ โอเค นี่ผมมาจัดท่าดูครับเนี่ย หลังจากเราใส่เสื้อโค้ทแล้วนะครับผมเนี่ย ก็จะแบบว่าช่วงที่ไปช่วยลีออนจากหมาซอมบี้อะครับ ก็จะแบบว่า เอ้ย ฉันเป็น FBI นะ อย่าถามเยอะ ก็จะเป็นผู้หญิงแนวแบบแอคอาร์ตนะครับ ซึ่งบางทีก็ดูน่ารำคาญนะครับ พูดอะไรก็เป็นปริศนา จะพูดอะไรก็ไม่พูดให้หมด กักกักนะครับ คือผมเป็นลีออนผมยิงหัวแบะไปแล้วผมรำคาญ <laughs> ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเสื้อโค้ทนะฮะ อันนี้ก็ มาใส่ชุดปกติแล้ว ก็ใส่ choker เรียบร้อย ใส่สายปืน เรียบร้อยนะครับ กงนาฬิกานะฮะ แต่ไอตัวคีย์การ์ดที่เป็น wristband ผมไม่ได้ใส่นะครับ รู้สึกมันจะเยอะไปนะฮะ ก็เนี่ยฮะ สังเกตว่าพอเป็น body แบบซิลิโคนแล้วเนี่ย มันจะไม่มีรอยต่อ มันเข็ม มันจะเหมือนเนื้อคนจริงๆนะฮะ ก็อย่างที่บอกครับ เอามาพับจัดท่าถ่ายรูปถ่ายคลิปอะไรเล่นอะไรเรียบร้อยก็ จังหวะเก็บเข้าตู้ก็พับให้มันยืนตรงนะฮะ มันจะได้ยืดอายุการใช้งานออกไปนะฮะ เนี่ยครับ สังเกตไหมว่าเราอะ คือการที่ body มันเป็นซิลิโคนเนี่ย มันทำให้เนื้อเนี่ยมันยุบได้นะ เวลาเราพับแขนมันเข้ามาชิดกันเนี่ย ถ้าเป็นพลาสติกปกติเนี่ย มันจะติดนมนึกออกไหมฮะ แต่เนี่ย พอมันที่เป็นซิลิโคน พอเราพับมาปุ๊บ นมมันก็จะยุบไปนะฮะ มันทำให้พับแขนเข้ามาติดกันได้มากขึ้นนะครับ เหมือนคนจริงๆนะฮะ เนี่ย ส่วนอันนี้ผมเทียบกับตัวในซีรีส์ที่ออกมาทั้งหมดนะครับ จริงๆฮังไม่นับนะ เพราะว่าฮังมันเป็นไม่ได้ซื้อลิขสิทธิ์นะครับ มันจะใช้ชื่อว่า Grim Reaper นะครับ แต่แม่งก็ฮังดีๆนี่เองเลย นี่ครับ เอด้า แคลร์ สังเกตเห็นแคลร์ไหมครับ ครั้งที่ body เป็นปกติเป็นพลาสติกครับ มันจะเห็นรอยต่อนะฮะ ก็อาจจะดูขัดหูขัดตานิดนึง แต่ก็แลกมาด้วยความทนทานของวัสดุนะฮะ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ผมไม่แน่ใจว่ามันจะทำตัวอื่นมาอีกป่ะนะสำหรับ DAMTOYS นะฮะ เพราะ character ดูมันก็หมดแล้วมั้ง ไม่น่ามีใครละ จะมีก็เชอรี่อ่ะ จะทำไหมล่ะ ถ้าทำก็ซื้ออ่ะ แล้วถ้าซื้อก็เดี๋ยวก็มาแกะให้ดูกันเหมือนเดิมนะครับ หรือจะข้ามไปภาค3ไปทำจิวเลยก็ได้นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับผม